เจ้านางน้อยสุวรรณานาคี ธิดาแห่งท้าวอธิราช ผู้เป็นอนุชาของพระนางเกศสีแก้วทิพย์วรมันนาคินี กับสนมนางหนึ่ง นามว่าทาลา เจ้านางน้อยสุวรรณาอยู่ในตระกูลชัพพยาปุตตะ มีพระวรกายสีฟ้าสดใส ถือกำเนิดแบบชราพุทธ หรือกำเนิดจากครรภ์ มีอุปนิสัยรักการผจญภัย มักแอบเที่ยวเล่นในเมืองมนุษย์เสมอ ครั้งอายุได้ 17 ชันษา พระนางได้อภิเษกกับท้าวนิลทุ อนุชาแห่งพญาดำแสงสิริจันทา มีโอรสและธิดาด้วยกัน 14 พระองค์ พระนางมีจิตใจใฝ่มาทางมนุษย์มาก เมื่อพระนางหมดอายุขัยลง ได้ตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอจุติในเมืองมนุษย์ พระนางมีอายุขัยในเมืองนาคราวๆ 1,000 ปีมนุษย์